โอ้ยจะเปิดตู้เย็นวันนี้วันเสาร์ทุกคน จะเปิดตู้เย็นว่าสองหนุ่มทำไมกินเยอะกันจัง <laughs> โอ้ยทุกคนเอ้ยเบิ่งหันนะ มันหมดพี่น้อง หมดอีหลีอ้าวก็เหลือแอปเปิลย่างละสองจ้ะ ที่หอมหอมแขกอันนี้อันนี้อัน เอ่อมะนาวจ้ะมะนาว เอ่ออาทิตย์นี้เราจะไม่ซื้อเพราะว่า เอ่อ ยังมีอยู่นะจ๊ะมะนาว แล้วก็มีผักนิดนึงอยู่ในนี่จ้ะมีผักเคิงหัวผักกาดแก้วเคิงหัวแล้วก็ อ่าเต่งแครอท <laughs> อันนี้มีผักชีมั้งนี่อยู่ข้างล่างนี่จะมีผักชี นมกับบ่มีแล้วจ้ะนมเหลือแค่นี้ นี่ เหลือแค่นี้เนาะจ้ะ เรื่องช่องฟรีซเท่ามีอย่างแน่ฟรีซไว้มีอะไรบ้างช่องฟรีซนี่นะ โอ้ยนี่ไอศครีม เหลือแค่นี้ ขนมปัง โอ้ยทุกคน อ๋ออันนี้เป็น พวกพริกต่างๆนะจ๊ะพวกพริกพวกข่าพวกเครื่องแกงทั้งหลายกะอันนี้ใส่ได้โดนด้วยจ้ะไว้นี่ละ <laughs> มันมีอะไรเนี่ยเล็กเอ้ย อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายเป็นผักแช่แข็งนะจ๊ะนี่เออเหลือแค่นี้ เอ้าสันนี่เด้ อ๋อสันนี่เป็นบลูเบอร์รี่ปลาจ้ะ ชั้นเนื้อ โอ้ยเหลือปลาปลาซื้อมาอาทิตย์ที่แล้วนี่ ยังว่าท่านได้เฮ็ดจ้ะสองโต อาทิตย์นี้ก็สิมีเอ่ออาทิตย์หน้าเฮาก็สิมี อ่าปลากินนะนะเฮาก็สิบ่ได้ซื้อนะจ๊ะ <laughs> สันนี่บ่เหลือหยังจักอย่างจ้ะโอ้ยเล็ก
อืม
หมดนะ โอ้โห อาทิตย์นี้มีเงินเหลืออยู่สองพัน จะพอไหมทุกคนเพราะว่าจะต้องซื้ออาหาร เอ่อซื้ออาหารอ่า อ่าคริสต์มาสนะซื้อซื้ออาหารแล้วก็นุ่มๆอยู่บ้าน อยู่บ้านน้ำนะจ๊ะ อีแม่คือสิได้ออกอีกห้าร้อยพุ่นแหละจ้ะทุกคนเพราะว่าคือสิบ่พอจ้ะทุกคนนั่นล่ะเดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกันเนาะเล็กเนาะ
อือฮึ
นั่นน่ะ จะไปด้วยเหรอโอเค แมท โอ้โหเกม ฮัลโหล
อืม
Ada papa ring ya?
เออ จะไปซื้อกับข้าวกับแม่หรือเปล่า
ไม่ครับ
ไม่ไป ตอบก่อน
ไม่ไป
ไม่ไป อยู่บ้าน
มันฟอนี่
มัน <laughs> มันอันตรายเหรอ ทำไมมันถึงอันตรายอะ
โควิด
โควิดอะ <laughs> หรืออยากเล่นเกม เออ เล่นเกมดีกว่าใช่ไหม
ไม่
<laughs> โอเค เดี๋ยวแม่ไปซื้อกับข้าว แป๊บเดียวเดี๋ยวมา โอเค
Yes.
อ้าวฝนตกเหรอ ไปจ้าทุกคนไปซื้อกับข้าว ลิง Ikke åpne døren når noen ringer โอเค
ครับ
เออ ได้อะไรเดี๋ยวซื้ออาหารเที่ยงให้
Sandwich.
ไม่ไปกับแม่จริง ๆ
ไม่
ไปครับวิ่งเลยลูก ปิดประตูล็อกประตูดีๆ ครับ ไป ซื้อกับข้าวจ้าทุกคน ดูอากาศวันนี้ฝนตกจ้ะ ทุกคน <sighs> นั่นนะ อะฝรั่ง
Huh?
ค่ากับข้าว
Do, do shopping.
สองพัน ไม่รู้จะพอหรือเปล่า Jeg vet ikke, er det skal bli nok? ทักทายกันจ้าสำบายดีสวัสดีทุกคน วันเสาร์อีกแล้วนะทักทายคำเดิมๆวันเสาร์อีกแล้วจ้าทุกคนออกไปซื้อกับข้าวเนาะจ้าฮันละอากาศวันนี้ก็มืดครึ้มฝนตกจ้ะฮันละ ก็วันนี้มีผู้ช่วยเห็นไหมข้างหลังอ้าวไปไหนอะ <laughs> วันนี้อยากไปด้วย แต่ก็บอกว่าเอาถุงมือไปด้วย แล้วก็เอาแมสไปด้วยนะ เพราะว่า เอ่อมาตรการใหม่เพิ่นค่อนข้างสิเข้มงวดจ้ะทุกคนหั่นละ ภายที่นั่งนั่งรถบัสตอนนี้ก็คือคุณต้องใส่แมสนะจ๊ะทุกคนก็คือแบบ อ่าเพิ่นมีมาตรการที่เข้มงวดขึ้นก็เกี่ยวกับโควิดจังซี่นะจ๊ะจากเมื่อก่อนนี้ชุมนุมกันได้แปดคนตอนนี้เหลือสี่คนเนาะจ๊ะจากเมื่อก่อนนี้ผับบาร์ที่เปิดแบบขายเหล้าขายอะไรอย่างเงี้ยก็คือเมื่อก่อนนี้ปิดสี่ทุ่มตอนนี้ปิดสองทุ่มเนาะจ๊ะก็คือแบบเพิ่นมีมาตรการใหม่ๆมาเรื่อยๆเพื่อ save เอ่อโรคระบาดนำจังซี่นะจ๊ะก็ อยากให้ทุกคนแบบว่า <laughs> ซอยเหลือกันเนาะจ้ะรัฐบาลซอยเหลือรัฐบาลที่เพิ่นออกนโยบายใหม่ๆมาจังซี่เพื่อเพื่อโตเฮาเองเนาะจ้ะบ่แม่นเพื่อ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 ไผผู้ใดผู้หนึ่งแต่ว่าเพื่อตัวเราเองให้มีความปลอดภัย ส่วนอีแม่ก็มีแมสมีอันถุงมือ มีเจลมี เอ่อมีเจล แล้วก็มีกระดาษเช็ดมือตลอดเลยเวลาออกไปข้างนอกเนาะจ้ะก็คือ save เฮาเองจั่งซี้นะจ๊ะทุกคน ถ้าร่วมมือร่วมใจกันก็ โรคระบาดอาจสิน้อยลงก็ได้เนาะจ้ะทุกคนจ๋าหั่นล่ะ เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวแล้วก็ เอ่ออาทิตย์นี้ค่อนข้างที่สิซื้อเยอะจ้ะเพราะว่าด้วยอาหารช่วงคริสต์มาสนำเราอยากได้อ่ามันสิมีอิหยังแหน่จั่งซี้เราสิเฮ็ดอิหยังแหน่ซึ่งซึ่งมันไป อ่า อ่าเกินเกินงบที่เราวางไว้ในแต่ละสัปดาห์จั่งซี้เนาะจ้ะแล้วก็ ก็สิ อาจสิแพงขึ้นอาทิตย์นี้เนาะจ้ะแล้วสองหนุ่มอะเพิ่นอยู่นำเนาะจ้ะอาหารเช้าอาหารเที่ยงแล้วก็อาหารเย็น อ่าสามเวลาเลยกะ งบก็ต้องเพิ่มขึ้นภายในอีกสองสามสี่อาทิตย์นี้ที่หนุ่มๆอยู่นำนะจ๊ะทุกคนหั่นล่ะแต่บ่ได้มีปัญหา เพราะว่าอีแม่จัดการกับปัญหาเอ่อระบบ ภายในอันครัวเรือนด้วยระบบเงินที่เฮามีอ่าจำกัดในในเรื่องอาหารจั่งซี้อยู่แล้วเนาะจ้ะทุกคนจ๋าก็ไม่น่าเป็นห่วงเนาะจ้ะทุกคน โอเค ไปซื้อกับข้าวจ้า <laughs>
Röd. Ja, kan vara om det här, om det här rätt röd. Ja, det borde ju vara det.
hundrasjuttio.
Ja. Den där kostar hundrasjuttio. Den kostar hundraåttio. Den kostar hundrasjuttio.
Ja. ฝรั่งกินผักไปนะ มีแต่ผักนะ
Parsley. And กุ้ง
กุ้งด้วยเหรอ
Yeah.
ฮะ
So the dinner today is กุ้ง and parsley.
<laughs>
Nothing.
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.
Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin. And I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.
Du har ju, du har ju på hörnan där borta. Kolla där.
Ja, jeg spørre om.
Know you've been a good friend. Been there through the thick and thin. And I know it's never gonna end.
Her legg deg. Det her har sennep og sånt.
'Cause you've been a good friend.
Ja. Den du snakker du om.
Ja, egentlig er ni trettiotre.
Den du snakker om.
Ja, egentlig er ni trettiotre. Fast ikke price, for han tar opp ni.
Ja, ok. Ta den bakom. อันนี้ลามลูกมะนาว
Mm.
อันนี้พริกนี่
Mm. พริกอันนี้จะอร่อย
Ta det. Ja,เอาลิ
Sex six
Jag vill det här och sen ni och så säger den på.
ใช่ ปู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  อันนี้มาผสมกุ้ง
Ja, men jag tar bara något.
You've been a good friend.
หรือเอานี่
Been there through the thick and thin.
Det med bekräftade. Det
Ja, ja, jeg vet.
And I know it's never gonna end.
Eller hva skal jeg ha det?
Ja, men trettiofem, trettiotvå.
'Cause you've been a good friend.
Det er forskjellig, pappa.
Ja, det är klart det är forskjelligt.
Det er forskjellig.
เสื้อนี่บา
อะไร
ซื้อคนทำเป็นกัน
ใส่ถุง
Know you've been a good friend,
หายใจไม่ออก
been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end.
นายนายเกริน
'Cause you've been a good friend.
ไป กลับมาถึงบ้านแล้วจ้ะทุกคนจ๋าฮะนะ <laughs> ได้ตั้งสี่ห้าถุงจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งว่าเขาได้อีหยังแน่เนาะจ้ะทุกคนจ๋า โอเค
Chips
ชิ้นไป ชิคกันเดี๋ยว เบคอน กุ้งจ้ะอันนี้เป็นกุ้งตัวน้อยๆจ้ะ
นี่จะใส่ตรงนี้
ใส่ได้ค่ะ ดีดีอ่ะ
ฮอทดอกสองแพ็ค
อืม
มีสิบอัน
อืม
Remoulade sauce.
อืม
ชีส
อืม เป็นทำเป็นปลาเป็นน้อย ได้ค่ะ ใช่ อะไรไม่ใส่ครับ ค่ะ มาเรากินเรา หมดยังครับเดี๋ยวแม่เก็บเอง
มีผักตรงนี้
อืมเอาผักไว้เดี๋ยวแม่เก็บใส่ถุง
มันมีโอเค
โอเค
ผมครับสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน
บ๊ายบายครับบ๊ายบายทุกคน